โกว่าโกจึงพี่เยซูนะแน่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 ไม่ได้กิน โกว่าโกจะไม่ อย่านะมึง อุ้ย
ศูนย์วิจัย เอ อาร์ ซี วิดีโอต่อไปนี้เป็นวิดีโอลับของ เอ อาร์ ซี สองหนึ่งศูนย์ห้า เกรซเชน อายุ สิบสอง ปี สูญหาย เจอครั้งล่าสุด ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หนึ่งเก้าเก้าหก โรเบิร์ตเชน อายุ สิบแปด ปี สูญหายเช่นกัน footage ต่อไปนี้ถูกเก็บได้จากกล้องของโรเบิร์ตเชน
โอ้โห
Okay, it's recording.
โอเค มันเริ่มถ่ายละ เหมือนผมจะเป็นโรเบิร์ตเชนนะครับ อันนี้เป็นภาพจากกล้องของโรเบิร์ตเชน กดคลิกขวาเพื่อซูม โอ้โอเค flashlight กดคลิกซ้าย เปิด อันนี้คือเปิดอยู่แล้วปะหรือว่ายังไม่เปิดวะ เดี๋ยวถ้ามันเปิดอยู่แล้วนี่คือมันมืดชิบหายเลยนะ ถามจริง แล้วมันจับเสียงผมด้วยข้างบน my god เวละคลิกซ้าย กูออก <laughs> ยังยังไม่ได้เก็บ กด R ใส่แบตเตอรี่ โอเค ใส่แล้ว F เปิด flashlight โอ้โห สว่างมาก โอเค ขอบคุณมากครับ เอ่อ take van key โอเค มา โอ้ยจบเลยเปิดกุญแจ อ่ะ เปิดแล้ว unlock โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้โหมันเดี๋ยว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 มันเปิดปิดประตูยากมากทุกคน มันต้องกดคลิกซ้ายค้างแล้วก็แบบขยับเมาส์ลากอะชิบหายแล้ว มีหนังสือด้วยอะไรเนี่ย กดคลิก ซ้าย
I'll find you, Maymay.
เฮ้ย เมเม่หาย ใครหายไปอะ กดดูหนังสือพิมพ์ได้ด้วย กดอ่าน อ่านได้อีกเหรอครับ อ่านได้ มีเด็กหายไปด้วย ระหว่างเรียน บ้าเอ้ย บ้าหรือเปล่า กด อุ๊ย นั่งได้ด้วย ต้องไปไหนอะครับ ไป ไปนี่ใช่ไหม ขึ้นนี่ก่อน น่ากลัวว่ะ เสียงอะไรวะเนี่ย อุ้ยนั่งอุ้ยทำไมมีสองอ๋อเงาหยิบอิฐได้ด้วยเหรอ
I need to break the glass.
อุ้ย เจ๋งเลย อ๋อให้โยนใส่กระจก โยนใส่ อุ้ย อุ้ย ดังมาก เปิดหน่อย โอ้มันเปิดแล้วมันปิดเอง เปิด กว้างๆเลย ขออิฐไปด้วย ขออิฐไปด้วย
Gotta find the breaker room.
ต้องไปหา breaker room ด้วย น่ากลัวจัง breaker room นี่แน่เลยห้องไฟ ใช่หรือไม่ วางก่อน วางก่อน วางนี้ก่อน เออไปไปดูไปดูอย่าเพิ่งปิด เฮ้ย เอาอิฐไป อะไรมาผมโยนด้วยอิฐอะ ผมโยนด้วยอิฐจริงๆนะ ไม่นะ ข้างหน้าไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้ง ข้างล่างนี่ไม่มีอะไรให้เก็บ ใช่หรือไม่ ไม่มี โอเค รอด เฮ้ย เปิดแล้ว เฮ้ย ห้องนี้เปิด ห้องนี้เปิด เอ้า อิฐหาย ไม่เป็นไร เฮ้ย เบเกอร์ มืดมาก เสียงอะไรอะเปิดเลยนะ ผมเปิดไฟเลยนะ เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 จะเอ้ย ฮะฮะ อ๋อ generate level ชิบหายโหลดผี เปิดได้ด้วย เข้าได้ปะเนี่ย โอ้แล้วเข้าได้ด้วย อย่าบอกนะว่าซ่อนได้ โอ้ my god กูเอาเกมอะไรมาเล่นเนี่ย อุ๊ย อุ๊ยถ่าน โอ้โห ขอบคุณมากครับ ได้ถ่านด้วย เอาล่ะ ถึงเวลาผจญภัย โลกข้างนอก มาวิสว่างวาบสุดๆ ดีใจที่มัน อุ๊ย เดี๋ยว กระตุก โหลดผี ชัดเจน เฮ้ย เอ๊ะ มันไม่มีอันนี้ไม่ใช่เหรอตอนที่มา
Wait, where am I?
The Classroom กูอยู่ที่ไหน ใช่ กูอยู่ที่ไหน สวัสดีครับ ย่องก่อนเลย มีอะไรหรือเปล่านะ แถวๆนี้ อุ๊ย กด อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ว้าว แหลมเลยดิ แหลมเลย แหลม เจอห้องคอมด้วยครับ ขออนุญาตเช็ค ผมอยู่ห้องคอมครับ มีเก้าองเก้าอี้ มีทุกอย่าง อันนี้ โอ๊ย ไขไม่ได้ แต่เหมือนจะใช้อะไรมางัดได้ด้วยว่ะ แล้วจอคอมทุกอันมันเปิดหมดเลยอะ ก็ดึงเก้าอี้ได้ด้วยครับเฮ้ย ดึงเก้าอี้ได้อย่างนี้ผมเอาเก้าอี้ไปเป็นอาวุธดีป่ะวะ น่าจะดี เฮ้ย คืออะไรอะ อ๋อ เปิด เฮ้ย ดึงได้ ว้าว โอเค ดึงได้ ดึงได้ ดึงได้ทุกคน เฮ้ย อุ๊ย มีหนังสือ เจอโน้ตด้วย เอาละมึง เจอโน้ตแล้ว กูขออ่านก่อน อ่านก่อนนะครับ โน้ตอะไรอะเอกสาร เอ อาร์ ซี Item Number สองหนึ่งหก ระดับการกวาดล้างอยู่ที่ระดับ สาม เป็น Entity ประเภทมุ่งร้ายนะครับคำอธิบาย เอ อาร์ ซี สองหนึ่งหก เป็นสิ่งมีชีวิตที่ก้าวร้าวและมุ่งร้าย ส่วนใหญ่เนี่ยจะพบได้ภายในโครงสร้างของแลมด้า มันปรากฏเป็นร่างมนุษย์ที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าคลุม แม้ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเรามันจะไม่สามารถที่จะถูกมองเห็นได้นะครับ แต่ เอ อาร์ ซี เนี่ยจะถูกมองเห็นก็ต่อเมื่อเผชิญหน้ากับมนุษย์เท่านั้น และมันจะเริ่มติดตามและไล่ล่ามนุษย์คนนั้นจนกว่ามนุษย์คนนั้นเนี่ยจะถูกทำลายล้างอย่างสิ้นซาก คุณสมบัติของมันนะฮะ เอ อาร์ ซี สองหนึ่งหก เนี่ย มันจะปรากฏตัวก็เฉพาะต่อหน้ากระแสไฟฟ้าจำนวนมาก โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่มีแสงฟลูออไรเซนต์หรือผ่านเซนเซอร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วตัว เอ อาร์ ซี เนี่ยได้รับข้อพิสูจน์แล้วครับว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้ประโยชน์ มีข้อยกเว้นเพียงอย่างเดียวคือการกำจัด กำจัดทิ้ง แล้วเราก็ต้องทำให้แสงสว่างเนี่ยหมดไปก็คือปิดแสงไฟนั่นเอง วิธีการสู้คือเราเนี่ยต้องปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดทิ้งซะ รวมกระทั่ง flashlight ของเราหรือว่าไฟฉายของเราด้วย แล้วก็หลบซ่อนในพื้นที่ที่มันไม่มีแสงไฟนะครับ แต่ผมบอกไปเลยว่าตัวผมหลังจากเนี้ยมันไม่รู้เรื่องอะไรครับ เพราะว่าเก็บเสร็จมันเก็บเข้ากระเป๋าไปเลย ไม่ยอมอ่านต่อ เพราะว่ามันกลัว กลัวจะมีอะไรโผล่มาตอนอ่านอยู่ นั่นแหละ ไปดูต่อแล้วกันนะทุกคน ขออนุญาต เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ตรงนี้ที่นี่ที่ไหน ใช่ที่รักหรือเปล่า เอาไปด้วยกันไป ไป มาด้วยกันนะ อุ้ยเปิดได้ มีอะไรไหมมีทีวีด้วย ทีวีอะไรวะ เฮ้ย บ้าไปแล้ว แล้ว เฮ้ย แล้ว โอ้โห วิ่ง ซ่อน หนี อะไรอยู่ อยู่ที่ไหนเนี่ย ออกไปจากหัวฉัน อยากออกเหมือนกันครับ มีอะไรไหมเนี่ยวิมีจริงด้วยอะไรอะ glow stick วิทานทานทานเฮ้ยขอบคุณมากไฟฉายจะหมดแล้วถ่านมีกี่ก้อนมีทั้งสี่ก้อนได้อยู่หยิบเก้าอี้ไปด้วยสักอันดีไหมหยิบมีผมยังมีเก้าอี้อันนี้อยู่นี่หว่า จริงด้วยเปิดก่อน อุ้ยเสียงน่ากลัวจังเลย มาด้วยกันมา ไปมาด้วยกันมาด้วยกันมาด้วยกัน รู้สึกปลอดภัยเมื่อมีเก้าอี้สักอันหนึ่ง เปิดประตูหน่อยครับ มีอะไรไหมนะไม่มีใช่ไหมไอ้นี่เปิดได้ไหมเนี่ยแต่ละอัน แต่เอ้ยเหมือนอันนี้จะเปิดได้มีอะไรด้วยอ่ะ ก็ไม่มีอะไรนอกจากอ๋อที่ให้ซ่อน อ้าย ยะประสาทจะกินอุ้ยอันนี้ เหมือนจะเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่โรงอาหารเหรอ อ๋อเสียงเดินอุ้ยเฮ้ยผมเพิ่งเห็นว่ามีเท้าด้วยทำรายละเอียดเกมดีอุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวจับไข่ต้ม ตัวจับไข่ต้มได้มาแล้วแต่ไม่รู้เอาไปทำอะไร เจอกูมันจะมีอะไรไล่ใช่ไหมอ่ะ มีอะไรไล่แน่เลยวะ เปิดได้แล้วอันนี้ มีอะไรไหม เสียงเอียดอาร์ตเหลือเกิน อุ๊ยเสียงปิดประตูก็ดัง จะมีอะไรไหมนะเฮ้ยอ๋อต้องการกุญแจ Janitor Closet อ๋อเป็นกุญแจไปห้องของเขาเรียกว่าอะไรนะ ภารโรงอืมภารโรงภารโรง ตรงนี้เปิด เสียงอะไรวะ ไม่มีนะ เสียงประตูมันเอ็ดแอดเอ็ดอาร์ตเหลือเกิน วิห้องนี้มีพวกเราเรามาชุมนุมด้วยครับ เก้าอี้ดนตรีหรือเปล่า ใส่เทปผมไม่มีเทปอะดิเวน ต้องหาเทปมาใส่แต่ว่ายังวิอะไรอะ คืออะไรอะ แปดบอล เขย่าได้ด้วย Danger Level ศูนย์โอเคความอันตรายศูนย์ โอเคคือความอันตรายบ่งบอกความอันตรายว่างั้น ขอบคุณมากแต่ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรแต่ว่าขอบคุณมากจริงๆ แถวนี้มันจะมีอะไรให้ผมเก็บปะวะ วิทาน ใจเอ๋ มีอะไรไหมเนี่ย แล้วก็ไม่มีอะไรนะไม่มีจริงๆเลยเออมันไม่มีอะไรให้ผมเลยวะ โอ้ยห้องเยอะมากกูจะจำได้หมดไหมเนี่ยว่ากูต้องไปทางไหนบ้างเนี่ย ทำไมไฟมันกระพริบวะตรงนั้นละ บ้านะไม่เอานะไม่อยากไปนะ โอ้ย กระพริบซะผมกลัวเลยวะ พูดจริง ไม่อยากไปเลยว่ะมันกระพริบซะผมไม่อยากไปอะตรงนั้นน่ะ ขอเถอะนะ ไม่มีอะไรจะมา บุกบุกฝ่าฟันผมใช่ไหม ไม่มีอะไรแห่นะ ตุ้งชงตุ้งแช่เสียงอะไรเดินวะ เฮ้ยผมหลอนไปเองหรือว่าอะไรอะ เหมือนผมเหมือนผมได้ยินเสียงอะไรเดินจริงๆอุ้ย อะไรอ่ะเด็กเด็กคำนี่แน่โยนบอลใส่อย่าทำอะไรกูนะ น้อง ไอ้น้อง เฮ้ย
This should open the janitor's closet.
เด็กไปไหนแล้ววะเฮ้ยเด็กหายเด็กมันหายไปไหนวะ โอ้ยเอาแล้วชีวิตกู เอ้ยเสียงเด็กที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้น้อง เชี่ยถ้าผมละสายตามันขยับแน่เลยวะ เอานะหนึ่งสองสาม เฮ้ยฮันแน่แม่งทำจริงกูว่าแล้วเชียว ไอเด็กนี่มันดูสควิดเกมมาเยอะ เฮ้ย โกว่าโกชื่อพี่เยซูนะ แน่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 ไม่ได้กิน โกว่าโกจะไม่ อย่านะมึง อย่านะไอเด็กเวนรอกูแป๊บ มามึงเข้ามามึงเข้ามา มา สัตว์ มาไอเด็กเวน มึง มึงเอาเก้าอี้กูเฮ้ยมันกลับมา เอาเก้าอี้ฟาด เอาเก้าอี้ฟาด อย่านะมึง อย่านะมึง อย่านะมึงมากูหันรอบนี้มึง แฮ่แน่ลุกลุกมึง มึงลุกมึงลุกไอ้เวน มึงลุกมาอีกมึงลุกมามึงลุกมานะจริงมึงลุกมา เฮ้ยนี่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 มามึงลุก มึงลุกมึงลุกมึงลุกมึงเก่งทำเก่งนะทำเก่งนะไอเด็กทำเก่งนักนะมึง มามึงลุกมาอีกดิ มึงลุกมาอีกดิมึงลุกมาอืมอืม อืมอืมอืมกูจะเอามึงจนกว่ามึงจะตายเนี่ยเฮ้ยอย่าอย่าติดเก้าอี้ไปไอสัตว์เอ้ยแม่งเสือกเอาเก้าอี้ไปด้วยทางไหนวะ ลืมทางแล้วกู ทางนี้ปะ โอ้ยตามกูไม่เลิกจริงๆไอเด็กเวน ไปปิดประตูไป โอ้ย มองหน้าเฮ้ยมัน ไม่ได้ไปไหน กูต้องไปทางไหนวะเฮ้ยอ๋อ janitor เจอแล้ว โอ้ยทางนี้นี่เอง โอ้ย ขอพักหายใจมึงนะ แล้วผมมาทำอะไรห้องนี้วะ อ๋อเอากุญมีกุญแจอยู่ กุญแจอะไรไม่รู้
I wonder what this is for.
อยากรู้จริงๆว่ากุญแจอะไรกุญแจลิฟต์เหรอหาทางไปลิฟต์อีกแล้วลิฟต์ อยู่ไหนวะเนี่ยมีอะไรเป็นอาวุธไปฟาดเด็กได้บ้างวะ นี่พัดลม เฮ้ยพัดลมมันอ๋อมันปิดได้กับเปิด แค่นั้นเองเหรอ มาเอากลวยนี่แหละ กวยเนี่ย กวยเท่านั้น ที่มึงต้องโดนไอเด็กเวร อยู่ มันอยู่ข้างหลังอ่ะ ไม่ปลอดภัยโคตรโคตรไปละ ไปละแล้วลิฟต์อยู่ไหนอ่ะ เด็กมันร้องอยู่เลย ลิฟต์อยู่ไหนลิฟต์ลิฟต์อยู่ไหนครับ ลิฟต์ เจอแต่บันไดลิฟต์อยู่ไหน ไอ้เหี้ยลิฟต์อยู่ไหน โอ้ยอย่าบอกต้องไปหันไอ้เด็กนั่นอีก ไม่อยากเลยว่ะ แม่งยังหัวเราะอยู่เลยมีความสุขมาก มีความสุขมากที่กูกลับมาเล่นด้วยเหงาเอ้ย กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษเฮ้ยกูขอโทษกูขอโทษเฮ้ยกูขอโทษกูอย่ากูขอโทษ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 เฮ้ยกูขอโทษคนลงแล้วเออ ผมตายเหรอวะเมื่อกี้ แล้ว โอ้ของยังอยู่โอ้ my god เอ้ยยังน่ากลัวชิบหายเลยว่ะผมว่าผมทำอะไรผิดพลาดแน่เลยว่ะไออันเนี้ยไอ codex เนี้ย มันต้องมีข้อมูลอะไรสักอย่างเพิ่งผมไม่ได้อ่านไว้ตอนแรกเดี๋ยวมานั่งอ่านก่อนครับอันดับแรกผมต้องขอบิวตัวเองก่อนบิวให้มันไม่กลัวบิวให้มันแบบ สุดๆสุดๆเวียงเวียงไปเลย ไปเปิดกู มาเสียงเปิดประตูเปิดประตูอะไรมันไม่ทำอะไรผมได้หรอกซึ่งผมต้องไปทำอะไรนะผมต้องไปเปิดประตูลิฟต์โอเคชิล
Wait,
เอ้ย
where am I?
คืนใหม่แล้วเดี๋ยวนะผมได้ยินเสียงเด็กเดิน บ้าหรือเปล่าเนี่ยมาถึงมันก็ เฮ้ยมันอยู่ห้องหน้าผมเลยนี่หว่าไอเด็กเวร ชัดเลยมึง โอ้ my god ห้องนั้นห้องนี้มันกระพริบปะ กูปิดไฟก่อนเลยกูปิดไฟแล้วมันมองไม่เห็นอะไรอะดิ เวน ผมต้องคอยปิดไฟอะดิประเด็น ไอเด็กนั้นมันมองเห็นผมปะอยากรู้ เชี่ยแม่งขำแบบ ขำแล้วไอเวน เด็กชั่ว ผมขอขอเอาเนี้ยมาจัดการเด็กหน่อยนะครับ ขอยกเก้าอี้เตรียมตัวมาฟาดเด็กก่อนอุ้ยเดี๋ยวนะห้องข้างหน้าไฟมันดับแล้วนี่ว่า เชี่ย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  ตาเอตัวเอง มา โดนกู มึงโดนกูนะ กูจะหันหลังนะแล้วมึง ฮะแนะ ฮะแนะ แฮะ เฮ้ยโกโกวาคิมิสบิดะโกโกวาเอไอโอยูหยุด เอไอหยุดแน่หยุดซะมึง อุ้ยเชี่ยลืมผม อืมมึงไม่ต้องขยับไอ้เปรต เอาอีกไหม มึงเอาอีกไหมล่ะ ฮะ มึงเอาอีกไหมไอ้เด็กเวรกู อืมมึงเอาอีกไหมหืมหืมมึงเอาอีกไหม มึงเอาอีกไหม ฮะ เดี๋ยวผมไถไถแม่งขึ้นตรงนู้นเลยไป ไป ไป เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ไป ไป ไถไถไถมันไถมันให้ให้มันไปเข้าไปอีกห้องนึง อืม เข้าไหม มึงจะเข้าไม่เข้าหืม มึงจะออกไม่ออก มึงจะออกไม่ออกฮะ กูเป็น กูลูกศิษย์ หมอปลาหมอปลามึงรู้จักเปล่าฮะฮะ หมอปลาหมอปลาไอ้น้อง เดี๋ยวหันหลังดีกว่าเดี๋ยวหันหลังแล้วมันจะยืนไหม นั่นไงมันยืนแล้ว ขำ มึงขำมึงขำ ออกมาตรงนี้หน่อยดีกว่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องให้มัน โอเคโอเคโอเคตรงนี้ตรงเป๊ะตรงเป๊ะมึงเตรียมตัว มึงเตรียมตัว บินเข้าไปอยู่ข้างในซะไอ้เหี้ยไป แค่นี้มึงก็ออกไม่ได้แล้วกูขัง กูขังกูขังโดนกูขังซะมึง โอเคปลอดภัยครับ กำจัดเด็กชั่วได้หนึ่ง ห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรเหมือนกัน ไม่เห็นอะไรเลยวะผมไม่เห็นอะไรเลยวะห้องเนี้ย ไม่เห็นจริงๆ ปิดไฟ เข้าเสร็จแล้วปิดไฟด้วยปลอดภัยปลอดภัย โอ้ย ห้องนี้ไม่น่ามีอะไรครับแล้วก็ เอ่อห้องนี้มีอะไรปะ เราไม่ต้องกลัวเด็กแล้วนะครับเพราะว่าเด็กมัน อยู่ในนั้นไปละเออ ผมซัดเด็กเวรนั้นไปละเรียบร้อย ทุกคนคือผมบิ้วบรรยากาศตัวเองจัดๆเลยเพราะว่าผม ปิดไฟเล่นน่ะทุกคน เฮ้ยข้างหน้า ปลอดภัยใช่หรือไม่ ปลอดภัยแหละ ผมว่าปลอดภัยอยู่ ปิดไฟก่อน <laughs> กูปิดไฟก่อนเลย รอดอยู่รอดอยู่ผมว่ารอดอยู่ ผมค่อยๆปิดไฟทีละห้องไปค่อยๆเคลียร์ครับ สิ่งที่อะไรวะ ประตูมันเปิดเองเมื่อกี้ทุกคน เวน อะไรอะ Get me out of here <laughs> ไอผีเด็กมันมันเขียนไว้ปะเนี่ยรอดรอดรอดปลอดภัยปลอดภัยผมว่า ได้อยู่ได้อยู่
มีมี ในจังหวะนี้คือมันอยู่ข้างหน้าผมแล้วนะครับ ผมไม่ได้พูดอะไรสักอย่างเลยในคลิป ถ้าจะเห็นในไมค์ข้างบนคือผมไม่ได้พูดจริงๆ เนี่ยได้ยินเสียงพูดปะคือมันอยู่นอกห้องเลยไหม มันอยู่นอกห้องผมเลยครับ มันเปิดประตูเองด้วยเมื่อกี้ อยู่ข้างนอกเลย ไปแล้วปะไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเชี่ยกดดันชิบหายเมื่อกี้ เชี่ยน่ากลัวสัตว์ แม่ง ผมไม่อยากสู้กับมันเลยวะ กดดันโคตรๆทุกคน น่ากลัวชิบหายเกมบ้านี่เฮ้ย ทางออก บ้าเฮ้ยผม ออกไม่ได้กูว่าแล้วเชียวเกมมันจะง่ายขนาดนี้เหรอวะ อืม ผมมาผิดทางครับ ข้างหน้ากูปะวะ มันอยู่ข้างหน้าผมปะวะ เฮ้ย ผมมาผิดทางว่ะทุกคน อืมมันไม่ใช่ทางนี้ คือทางนี้เว้ย มันกระพริบอยู่ตรงนู้น ทางยาว โอ้โหเหี้ยแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยข้างหน้า มันอยู่ข้างหน้าผมเว้ย ชัดเลยว่ามันอยู่ข้างหน้าผม ปิดกัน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  ปิดไฟด้วย ขออนุญาตหัก glow stick หัก glow stick ห้องนี้มีอะไรปะ ห้องนี้มีอะไรปะ ห้องนี้ไม่น่ามีอะไรแน่เลยวะ ใช่ไหมอย่างน้อย อย่างน้อย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยใครแม่งพูดเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้ โอ้ห้องนี้กูไม่รอดแน่นอนถ้ากูเข้ามาห้องนี้ เหี้ยไฟแม่งเพียบเลยเวน รอดอยู่ปะข้างหน้ารอดอยู่ปะ เสียงมันดังเหลือเกินเสียงเดินกูเนี่ย เหี้ยนี่มันห้องเด็กเวรนั่นนี่หว่า แล้วลิฟต์มันอยู่ไหนวะ ลิฟต์ มาแล้ว มีอยู่ห้องข้างหน้าเลย โอ้ยไปแล้วไปแล้วใช่ไหม ไอเสียงมันอยู่ทางขวาวะ เสียงมันอยู่ทางขวากูวะ เสียงกูยังอยู่ทางขวากูแน่เลยเนี่ย ใช่ปะวะ เชี่ยวแม่งอยู่ทางขวาจริง มึงไม่ไปกูจะไปยังไงวะนะ ไปซ้ายแล้วปะ มันจะไปซ้ายแล้ว มันจะไปซ้ายแล้วครับทุกคนครับ ใช่มันไปซ้ายแล้ว ลิฟต์ทางไหนวะลิฟต์ ลิฟต์เจอแล้วเจอลิฟต์แล้วไอ้ เหี้ย
This needs a key.
กูมีกูมีกุญแจไปเลยเร็วเฮ้ย เร็วขึ้นเฮ้ย จบไหม โอ้ย เชี่ยแม่งน่ากลัวชิบเฮ้ยเฮ้ยผ่านปะเนี่ย เอ้ยเจอ โอ้ผ่านแล้วแต่ว่าเหมือนจะ ด่านใหม่มาต่อเลย เฮ้ยทุกคนครับ คือผมพยายามจะให้ตัวเองไม่กลัวเว้ยแต่แบบ เมื่อกี้คือผมเงียบไปเยอะมากเว้ยถ้าเกิดได้ยินเสียงที่ผมพูดคือผมมาพากอัดทีหลังนะครับ คือมันเงียบจนชนิดที่แบบ ผมไม่พูดเหี้ยเลยเลยแม่งน่ากลัวโคตรๆ เอ่อ เอาเป็นว่าถ้าถ้าผมขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะทุกคนไม่ไหวแล้วจริงๆถ้าเกิดชอบอยากให้เล่นต่อก็คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อให้ให้มันจบๆเลยนะฮะไปเรื่อยๆเลยเล่นให้มันจบกันนะครับทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบอกต่อเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับขอบคุณมากเลยที่มาดูกัน แล้วเจอกันใหม่นะฮะทุกคนขอพักไว้ก่อนนะไม่ไหวแล้วเจอกัน